กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะมาในแนวทางนะคะ ของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า เดือน สิบ ปี หกสิบสี่ นะคะ แนวทางฮานอย สูตร จริงใจนะคะ จริงใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เด่น วิ่ง สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี เก้า สี่ สอง ศูนย์ นะคะ ส่วนชุดเด่นของเราก็จะเป็น หก กับ เจ็ด นะคะ เราก็มาเจาะหกกันนะคะ ก็จะมี หก ศูนย์ นะคะ หก ห้า หก แปด นะคะ ส่วนเด่นเจ็ดนะคะ เด่นเจ็ดก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่นะคะ ส่วนชุดการนะคะ ชุดการก็จะมี เจ็ดเก้า หกหกนะคะ แล้วก็หกสอง หกเก้านะคะ สามหกเนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมีเจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นหกสอง หกศูนย์นะคะ ก็เป็นหกแปดเนาะ แล้วก็หกหกนะคะ เอาติ๊กเกินพี่น้อง หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ บางทีตัวที่แอดมินเน้นก็เข้าตรงๆนะคะ บางทีตัวที่เราไม่เน้นเนาะ ก็มาเหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า